ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสานของประเทศไทย คุณยายทิพย์เป็นแม่ครัวที่มีชื่อเสียงในการทำข้าวต้มหมูที่อร่อยและโด่งดังในหมู่บ้าน ทุกเช้าเธอจะตื่นเช้ามาทำข้าวต้มหมูและหลานชายชื่อบอลมักจะช่วยคุณยายทำอาหาร วันหนึ่งหนุ่มชื่อโจ๊กซึ่งเป็นเพื่อนของบอลมาที่บ้านของคุณยายทิพย์โจ๊กมีนิสัยขี้เล่นและชอบทำให้คนอื่นหัวเราะ คุณยายทิพย์ข้าได้ยินว่าข้าวต้มหมูของท่านอร่อยมาก ข้าอยากลองชิมและช่วยทำด้วย โจ๊กกล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณยายทิพย์ยิ้มและตอบว่า ถ้าเจ้าอยากช่วย เจ้าต้องทำตามคำสั่งของข้าอย่างดีนะ โจ๊กและบอลเริ่มช่วยคุณยายทิพย์ทำข้าวต้มหมูแต่โจ๊กไม่เคยทำอาหารมาก่อนเขาทำให้ข้าวต้มหมูหกและซุ่มซ่ามไปหมดคุณยายทิพย์หัวเราะและกล่าวว่า โจ๊ก เจ้าต้องระวังและใส่ใจในการทำอาหารนะ ทุกคนในหมู่บ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างหัวเราะและสนุกสนานกับความซุ่มซ่ามของโจ๊ก คุณยายทิพย์ข้าขอโทษที่ทำให้หกแต่ข้าสัญญาว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุด โจ๊กกล่าว คุณยายทิพย์ยิ้มและกล่าวว่า การทำอาหารต้องใช้ความตั้งใจและความระมัดระวังข้าดีใจที่เจ้ามีความตั้งใจ ในที่สุดโจ๊กและบอลสามารถทำข้าวต้มหมูได้สำเร็จทุกคนในหมู่บ้านที่ชิมข้าวต้มหมูต่างชื่นชมในรสชาติ ข้าวต้มหมูนี้อร่อยมากขอบใจเจ้าโจ๊กและบอลที่ช่วยกันทำ ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าว คุณยายทิพย์กล่าวเสริมว่า การทำอาหารร่วมกันและความสนุกสนานทำให้ข้าวต้มหมูนี้อร่อยขึ้นไปอีก ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การทำงานร่วมกันและความสนุกสนานในครอบครัวทำให้ชีวิตมีความสุขและมีความหมายมากขึ้น